เดี๋ยวก่อนมีลืมบอกในตู้มันมีหุ่นสีม่วงเฮ้ย loading อย่างนี้ เฮ้ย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  กูคนเฮ้ย warning ด้วยว่าเฮ้ยเอาถามจริงซาซาบี10 โลนี่ตั๋วฟรีด้วยนะเอาถามเอา โอ้โหนิวกันดั้มมาอย่างนี้ต้องโหเฮียถ้านิวกันดั้มปกตินิวกันดั้มไม่ได้มานะโอ้ถ้าอาโมโลมานี่โอ้ยชามาเลยอาโมโลได้เลยชาเม มาเลยโล โอ้โหเรียบร้อยครับอย่างนี้รู้เรื่องเลยเข้าสู่โหมดไอ้นี่ครับ super extreme นะโอ้โห มาซิโลมาเลยชา เราขอสานต่อในสงคราม1 ปีได้เลยอาโมโลมาสิชา โอ้อย่างนี้เรียบร้อยเลยว่ะไอ้เหี้ย การันตีถ้าฉากอย่างนี้นะส่วนใหญ่จะการันตีตัวหน้าตู้ครับซาซาบีต้องมาแล้วนะไอ้ทำไมช่วงนี้กูดวงดีแปลกๆว่ะเฮ้ยจริงๆนะปกติหมีจะเป็นคนที่เกลือมากครับปีที่แล้วนะพอมาปีนี้เปิดอะไรได้หมดเลย ถามจริงโอ้โหเรียบร้อยออเทอร์นี่เรียบร้อยครับร้าน Elasticshop รับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับแล้วก็เปิดบริการมา8 ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใดเพื่อนๆทักมาได้เลยครับมีทุกเกมในประเทศไทยฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Gundam Uc นะครับโอ้โหตอนนี้มีตู้เด็ดๆมา3ตู้เลยนะ แล้วเหมือนลุงบันไดจะหักหลังคนที่เปิดนิวกันดั้มเปล่าไม่รู้นะ ซาซาบีเนี่ยบางคนอาจจะดูครับ status แล้วก็นักบินอย่างชาค่อนข้างโกงค่อนข้างเก่งมากนะเนื่องจากว่าซาซาบีมารอบนี้เป็นการปรับมา balance มาเลยครับก็คือปรับมาโหดเลยนะ ก็เลยตอนนี้ต้องบอกจริงว่าซาซาบีตอนนี้โหดกว่านิวกันดั้มนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือนิวกันดั้มก็ยังมีในการส่วน heal party ทำให้ปาร์ตี้ตายยากอยู่ดีนะ ยังไงนิวกันดั้มเปิดไว้สักตัวก็ดีครับแล้วค่อยไปเปิด full armor กันดั้มก็ได้นิวกันดั้มอันนี้มีได้ตัวคือมีเป็นคนชอบอามูโรเลอยู่แล้วไง นิวกันดั้มมันเท่อะ ยังไงก็ควรมีไว้ตัวหนึ่งเอาไว้ฮิวครับแต่จริงๆคือถ้าเกิดตอนนี้เพื่อนๆเล่นมาในช่วง late game ตอนนี้แล้วอ่ะ status หุ่นเพื่อนๆสักพลังต่อสู้ 450,000 480,000 ใช่ป่ะ มันก็แทบไม่ต้องฮิวอยู่แล้วเนาะ อันนี้เรามาพูดถึงความโหดของหุ่นดีกว่านะ นิวกันดั้มก็ถ้าเกิดเทพซาซาบีตอนนี้คือข้อดีก็คือเรื่องฮิวเลยครับนักบินอย่างอาโมโลค่อนข้างยิงแม่นมากแล้วก็หลบเก่งนะแต่ว่าอย่างที่บอกคือซาซาบีมาในการปรับ patch เลยนะครับรัด patch มาเลยปรับมาเลยมันก็เลยค่อนข้างเก่งกว่านะครับ มาในส่วนการโจมตีก็คือ ultimate attack 693% 20 วิ increase beam damage ขึ้นมาเลยครับ 60% โหเป็นตัวที่บวก beam เยอะมากแต่ว่าแปลกนะลุงบันไดใส่กระด้ามตัวสีม่วงมาปราบไอ้พวกตัวสาย beam คือฆ่าเองเพื่อ ซาซาบีก็ไม่ได้เฉิดฉายแต่ไม่ต้องห่วงครับกันดั้มสีม่วงมันเปิดยากนะ ต่อไปก็คือพวกหุ่นยนต์ unit ที่สีฟ้าทั้งหมดเลยครับ20 วิจะบวก increase 26% ต้องบอกว่าซาซาบีเนี่ย เป็นเหมือนคล้ายๆกันดั้ม Mark II บวกรีกัสอ่ะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยว่าทั้งหลบเก่งทั้งมี buff ก็ยังไงก็ควรมีถ้าเกิดสมมติสายสีฟ้านะครับมีไว้สักตัวหนึ่งอะนะ skill 1เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ beam เลิกบวก damage 22% skill 2 funnel เมื่อเริ่มการต่อสู้ increase หลบ 10% โอ้โหหลบพอๆกับซากุเลยซากุทูตัวแม่งโคตรเก่งเลยเนี่ยเอาจริงๆนะ increase หลบ 10% แล้วก็บวกหลบ 10% เมื่อ เพิ่มพลัง beam อีก 17% นะครับสามารถ stack ได้อีก 5 โอ้โหเป็นตัวละครที่ครบเครื่องเลยอะทั้ง buff สีฟ้าทั้งยิงแรง ทั้งหลบอีกต่างหากโอ้โห เก่งเกินไปนะก็อย่างที่บอกมันปรับมามันก็เลยเวอร์เลยนะครับ ต่อไปเราไปดูพี่ชาอัดดับเบิลกันดีกว่านะครับผู้ที่จะเอาแอ็กซิส ชนโลกนะครับกูจะฆ่ามนุษย์โลกอย่างเดียวเลยนะ ตลกตอนโดนหมากับนกไล่ตบ ตอนโดนหมากับนก ไล่ตบเดี๋ยวนะครับเกมอะไรวะหมากับนก น่าจะเป็นเกมเกมหนึ่งที่หมีทำใน10เกมเนี่ยแหละเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับเรามาดูส่วนพี่ชานะเบิร์ดหูตอนนี้แบตหมีเหลือ 20% ต้องรีบนะครับโผล่มาถึงคือถ้าเกิดสมมติเขาขับหุ่นสีฟ้าขึ้นมาเนี่ยลบ10วินาที increase range อีกโอ้โหแต่ว่าเซนรู้สึกจะน้อยกว่าอาโมโลนะอาโมโลยิงแม่นกว่าแต่ว่ามีในส่วนหลบนะครับ เมื่อขับหุ่นสีแดงก็ตามสไตล์พี่ชานะขับหุ่นสีแดงของเขาซากุแกยังทาสีแดงเลย increase ระยะไกล46อันนี้อาโมโลเยอะกว่าแต่ว่าในส่วนของชาจะมีการหลบนะครับก็คือชาพิ้วกว่านี้อาโมโลก็มีหลบเหมือนกันแต่รู้สึกชาจะเยอะกว่า เอาบอกตรงๆเลยนะถ้าเกิดมีวิเคราะห์นะซาซาบีที่ปรับมาเนี่ยเก่งเกือบเก่งกว่าซากุทูอีกถ้าเกิดดาวเท่ากันนะ เก่งกว่าแน่นอนเพราะว่ามันมี buff บวก beam ครับให้กับทีมสีฟ้าด้วยแล้วก็มีในส่วนหลบยิงแม่นเก่ง แม่งดูดิหยามคนเปิดมากดูดินิวกันดั้มแม่งเขียนเป็นดูดิ กูอยากกระโดดถีบลงบันไดทีนึงได้ไหมมันไส้วะ นิวกันดั้มเขียนว่า Extreme ครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วน พี่ ซาซาบีจะเขียนว่าซูเปอร์ก็คือแม่งแรว่ะไอเนี่ยนิวกันดั้มนะไม่ลุงบันไดไม่รักเอาโมโลเลยเหรอเนี่ยโอ้โห เอาโมโลเป็นนกต่อนี่ว่าแล้วไงครับ ทำไมกูกดสิได้ครับกดทีเพอเลยครับอย่างนี้ซาซาบีต้องมากันเอ้ยเดี๋ยวก่อนมีลืมบอกในตู้มันมีหุ่นสีม่วงเฮ้ย loading อย่างนี้เฮ้ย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  กูคนเฮ้ย warning ด้วยว่าเฮ้ยเอาถามจริงซาซาบี10 โลนี่ตั๋วฟรีด้วยนะเอาถามเอา โอ้โหนิวกันดั้มมาอย่างนี้ต้องโหเฮียถ้านิวกันดั้มปกตินิวกันดั้มไม่ได้มานะโหถ้าอาโมโลมานี่โอ้ยชามาเลยอาโมโลได้เลยชาเม มาเลยโล โอ้โหเรียบร้อยครับอย่างนี้รู้เรื่องเลยเข้าสู่โหมดไอ้นี่ครับ super extreme นะโอ้โห มาซีโร่มาเลยช้า เราขอสานต่อในสงคราม1 ปีได้เลยอามูโรมาสิชา โอ้อย่างนี้เรียบร้อยเลยว่ะไอ้เหี้ยการันตีถ้าฉากอย่างนี้นะส่วนใหญ่จะการันตีตัวหน้าตู้ครับซาซาบีต้องมาแล้วนะไอ้เหี้ยทำไมช่วงนี้กูดวงดีแปลกๆว่ะเฮ้ยจริงๆนะปกติหมีจะเป็นคนที่เกลือมากครับปีที่แล้วนะพอมาปีนี้เปิดอะไรได้หมดเลย ถามจริงโอ้โหเรียบร้อยออเทอร์นี่เรียบร้อยเลยว่ะ เฮ้ยคุณสีม่วงปะวะเฮ้ยใช่ปะเนี่ย ไอตัวเนี้ยโคตรแร หมีจะบอกว่าแรกว่าซาซาบีอีกเปิด10 โลได้วะ ปวดหัวเลยปวดหัวดวงตัวเอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวหมีอ่านไอตัวเนี้ยแหละที่หมีกำลังจะอ่านเนี่ยแหละเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยใช่ด้วย หุ่นที่ว่านะครับไอหุ่นตัวเนี้ยมันเป็นหุ่นที่กำเนิดมาจากภาค Generation กูได้ได้ไงวะเปิด10 โลเนี่ย ที่ลุงบันแอบเนียนใส่มานะครับมากับตู้ซาซาบีคือตัวเนี้ยโคตรเก่งมันเป็นตัวเทพ PVP มีจุดเด่นในการที่ต่อสู้กับพวกทีม beam ซึ่งเอามาฆ่าซาซาบีเลยคือตอนนี้ซาซาบีอ่ะจะมี buff บวก beam เยอะมากครับอาโมโลบวก beam วะผมจำไม่ได้ว่ะ ซึ่ง skill EX ก็คือโจมตีหมู่แล้วลดความแรงของประเภท beam ก็คือถ้าไอตัวเนี้ยเปิดก่อนนะฝั่งตรงข้าม beam ง่อยหมดเลยครับเป็นตัวละครที่โกงมากชื่อว่าไซ ซิตควิดปะวะถ้ามีพูดผิดขอไปอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะไททันคอลเลอร์ โคตร limited อะตัวเนี้ย โคตรโคตรอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูเปิด10 โลกูได้2 ตัวถามจริง ได้ซาซาบีด้วยอะแล้วก็ได้หุ่นม่วงเฮ้ย นี่กูปะวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เปิด10 โล เปิด10 โลได้2 ตัว มีจะบอกว่าตัวม่วงได้ยากมากครับตัวม่วงอ่ะสุลต่านเติม 5-6 หมื่นนะบางทียังไม่ได้ด้วย ไอตัวม่วงนี่คือโคตร limited ตัวเนี้ย ถามจริง นี่ครับเดี๋ยวมีอ่านให้ดู โจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ Attack 290% และ 20 วินี่เห็นไหม Decrease Beam ทำให้อาวุธประเภท beam ลด damage ถึง 20% เลยครับอยู่หมด 20 วิ Increase Beam Damage Resistance เนี่ยและทำให้ตัวเขาเนี่ยกัน damage ของ beam 40% ด้วยครับโอ้โห คือพวก beam เจอไอตัวเนี้ยง่อยเลยครับไอตัวนี้มันเกิดมาเพื่อปราบพวก beam อาซาซาบีเจอตัวเนี้ยหมีบอกเลยง่อย ตัวนี้คือตัวเทพ PVP เลยครับยัน JP ก็ยัง tier SS อยู่เลยนะกูก็โมซะ หูนี่ง่อยเลย ได้ไงคือจริงๆหมีไม่อยากดวงดีเพราะว่าเดี๋ยวตี 4วันนี้หมีต้องไปเปิด Black Clover แล้วก็ตี 5 Black Clover เปิดหายนี่ครับตาลุงเทนเกนนะแล้วก็ตี 5เปิดเล่าปีดวงกูมากับตรงนี้หมดแล้วตรงอื่นกูชักสยองแล้วว่ะมาพี่ชา มาถ้าชาออกมาที่กูตบหน้าตัวเองเลยอะให้มันรู้ว่ามันเลย10 โลเนี่ยโอ้ต้องขอบใจลุงบันไดลุงบันไดรักหมีเขาใส่หมีโปรโมทเกมให้บ่อยๆมั้งลุงบันไดเฮ้ยแอบใส่ให้มัน Luckybear เลยดีว่าเห็นมันดวงซวยทุกปีนะ คนบ้าอะไรเกลือตลอดโอ้โหแต่นี่เรียบร้อยครับพอชมลุงบันไดลุงบันไดเล่นกูเลยนะ <laughs> โอ้โหน่าสั่นเอาครับอย่างไรถ้าเราจะมีหุ่นเดี๋ยวมีของพูดกันครับในตู้ นี่ลุงบันไดแอบใส่ตัวม่วงมานะคนไม่รู้นะครับตัวม่วงนี่คือโคตรเทพ นี่เห็นไหมครับ Titan Caller เห็นไหมโอกาสออกแค่ 0.15 ก็ออกพอๆกับตัวอื่นนั่นแหละ แต่มันออกยากครับ มันออกยาก มันเก่งโคตร เอ rate ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะเกมนี้ 4.5 ใช่ไหมถ้าเป็น Black Clover 1.5 ไอ้3ก๊กนะแม่งเขียน 38% แต่ rate ไม่ถึง 1% หรอก ก็คือออกยากแต่กูได้2ตัวแล้วมึนนะเนี่ยวันนี้คือหมีคนดีคนเดิมปะวะ ใช่ปะวะ อ่ะเดี๋ยวหมีเปิดขอชาไปเลยนะถ้าเกิดได้ก็จบไปถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับก็คือว่าหมีสบายใจแล้วอะ คือถ้ามันไม่โหลดก็คงไม่ได้แหละ ชมลุงบันไดปุ๊บลุงบันไดเล่นกูเลยนะ ขาดแค่70ครับมันไม่ถึง 3,000 อยากจะเปิดให้จบๆไปเลยวันนี้ ให้มันรู้เหนือรู้ใต้กันไปเลยนะ โอ้เขาบอกว่าเราได้ไปซาซาบีแล้วโคตรเก่งเลยคนอะไรวะ อะไรจะดวงดีแบบเฮ้ยขาดเพชร5จะขาดทำไมวะ มีวิธีได้เพชรอีกไหมครับเนี่ย เดี๋ยวหมีเปิดให้หมดเลยอะ คือตอนนี้กูกำไรแล้วไงจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่เป็นไรครับไม่ซีนะ เปิดให้มันหมดไปก็ให้จบไป เดี๋ยวจะมีในส่วนกิจกรรมวันนี้ด้วยนะครับก็คือนางเอกนะอันนี้เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมถ้าคุณผ่านเพื่อนๆไม่รู้อะไรก็เอาซากุ Mark 2ไปเตะเลยครับแม่งหลบ คือตอนนี้อีเวนต์พวกนี้หมีจะไม่ลงวิธีผ่านแล้วนะเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆมีซากุ5ดาวมันก็ผ่านทุกตัวทั้งหลบทั้งถีบทั้งแรงโอ้แต่หมีจะบอกให้ว่าถ้าเกิดซาซาบี5ดาวเนี่ยอาจจะเก่งกว่าซากุตรงที่ว่าหลบได้ด้วย แล้วก็มีในส่วน passive ด้วยครับอย่างที่บอกว่าทีมฟ้าแล้วก็บีมอีกโอ้โหสุดยอดซาซาบี เขาบอกไบไบเป็นนิวไทยตกลงเป็นไหมไม่เป็นนะ คงไม่ได้แหละดูแล้วคนอะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นวะ เหลืออยู่อีกประมาณสองรอบนะครับอีกรอบนึงเนี่ยอีกรอบนึงไม่มีวี่แววแม้แต่ตัวฟ้าเลยพอกูชมลุงบันไดปุ๊บนี่เล่นกูเลยนะ โอ้โหไม่มีคำว่าลุงหรืออะไรเลยครับตอนนี้โดนไป20เกือบ30โลแล้ว สุดท้ายแล้วหมดแล้วไม่ได้แล้ว บ๊ายบาย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหมีค่อยไปหาเพชรเก็บเอาไม่เป็นไรช่วงนี้มันจะมีตั๋วแจกอยู่แล้วนะก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โหขอเปิดตั๋วนิวกันดั้มหน่อยครับเขาให้มา2ก็เปิด2ใบ เชื่อไหมทุกวันนี้หมียังไม่มีเอสกันดั้มเลย <laughs> เอสกันดั้มตัวโกงแห่งปียังไม่มาเลยเนี่ย ตัวอื่นมีหมดแล้วยกเว้นเอสกันดั้มตัวเดียวเลยแล้วแม่งเป็นตัวที่แบบ damage สูงสุด อ่ะเรียบร้อยครับก็อันนี้ก็หมีก็แนะนำให้ดูนะเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆได้ตัวม่วงเพื่อนๆไปอัพให้เต็มเลยครับไปลง PVP แม่งตอนนี้ส่วนใหญ่ beam สัก 90% อะตัว PVP อะ เปิด ultimate ก่อนตะเรียบร้อยครับเราโอกาสชนะ 90% นะถ้าอีกฝั่งหนึ่งเป็น beam กันหมดนะโอ้โหยิ่งซาซาบีมานี่เรียบร้อยอะบอกเลยนะผู้นำ แล้วก็เป็นในส่วนกิจกรรมนะครับ นางเอกนะคราวนี้น้องผมสั้นแล้วตอนนี้เริ่มเจนศึกแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรก็เพื่อนๆก็ทำ quest ให้หมดเลยครับจะมีในส่วน hard 1-1ก็คงไม่มีอะไรยากแล้วแหละถ้าเกิดยากเพื่อนๆก็เอาซากุไปเตะเลยครับผ่านแน่นอน หมีไม่ได้เล่นเลยวะ แบตหมีจะหมดแล้วอะเดี๋ยวแค่พูดซากุให้แค่นี้ก็พอละซากุไปไหนวะนี่ครับตัวนี้ แต่ว่าอัดมาเยอะๆนะไม่ใช่แบบอย่างนี้ก็คือไปก็คือตายนะครับพยายามอัดให้พลังสักประมาณสัก350,000ขึ้นไปก็ผ่านแล้ว อ่ะเดี๋ยวแบตหมีหมดแล้วเดี๋ยวหมีต้องไปก่อนแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยทุกคนนะครับอ่ะตู้นี้คนเปิดตู้ไหนหมีพูดเหมือนเดิมเลยครับเปิดตู้เจ้าไอ้นี่เลยซาซาบีเดี๋ยวขอดูนิวกันดั้มแป๊บนึงครับมันเอาหุ่นม่วงมาใส่ป่ะหูแม่งทำร้ายลุงบันไดทำร้ายนิวกันดั้มมากเลยเห็นป่ะมันไม่เอาหุ่นม่วงมาใส่ดูดิ โอ้โหทำอโมโลเลได้ยังไงจิตใจทำไมทำอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยที่เจ็บใจคือแม่งเขียนตู้นิวกันดั้ม Extreme Limited แต่ซาซาบีเขียนซูเปอร์นี่ลุงบันไดชอบพี่ชามากกว่าใช่ไหมเนี่ยลุงบันไดมาพูดคุยกันหน่อยสิ ไม่ยุติธรรมลำเอียงมากเลยพระเอกไม่ถูกใจสิ่งนี้เลยรู้ไหม อ่ะเอาเป็นว่าขอให้คนเล่นเกมGundam Uc อย่างมีความสุขหมีก็ยังไม่ไปไหนนะครับก็ยังวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับเกมนี้จนหมีทำไปเรื่อยๆจนกว่าคนจะไม่มีคนดูถ้าเกิดคนดูหมีน้อยแล้วแบบลงคลิปไปคนดู50คนดู100โหไม่ไหวแล้วงั้นหมีก็ต้องจากไปนะแต่ทุกวันนี้คลิปยังมีคนดูประมาณ400ถึง 1,000 ก็ยังโอเคอยู่ก็ทำเรื่อยๆแล้วกันคิดว่ามาพูดคุยกับเพื่อนๆขำๆด้วยแล้วกันนะครับ อ๋อเดี๋ยวมีงานจ้าง วันที่11นี้เนี่ยครับแบ็คโคเผื่อใครมาเล่นก็มาเจอหมีได้นะครับ มีอีก2เกมรู้สึกจะเป็น One Punch Man World นะวันที่30เผื่อใครเล่นก็มาเจอได้พี่ไซตามะเนี่ยลุงบันไดดูฉากยิงนะแม่งยิ่งทำให้หมีคิดเลยอะแม่งโคตรลำเอียงอะดูนะ นิวกันดั้มนะเห็นปะนิวกันดั้มเดี๋ยวแม่งยิงตัวประกอบไว้เดี๋ยวดูนะ ดูนิวกันดั้มนะเห็นปะมันไม่ยิงซาซาบีด้วยนะแม่งยิงตัวประกอบอยู่นะเปี้ยงบาซูก้าพอช็อตดูดิมันยิงซากุ3โคตรเลยอ่ะลองไปดูซาซาบีแม่งยิงนิวกันดั้มระเบิดเลย โอ้โหลุงบันไดนี่ชัดเจนมากเลยนะ ลุงบันไดนี่ฝ่ายร้ายชัดๆเลยใช่ไหมเนี่ย เอาไปเอามาโล รับไปฟินฟันเนล แล้วนี่พลังชาร์จของข้าไงเอาไปเอามาโลโอ้ เห็นไหมมันยิงนิวกันดั้มระเบิดเลยนะเนี่ยขนาดฉาก cutscene แม่งยังไม่เป็นธรรมเลยอ่ะ อ่ะขอให้คนเล่นเกม Gundam Uc อย่างมีความสุขและเพื่อนๆเปิดตู้ไหนก็มาเอ้ยเดี๋ยวส่วนนางเอกไม่แนะนำให้เปิดนะเดี๋ยวมันจะมีร่างเก่งกว่านี้ครับอันนี้ยังไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิด รักในนางเอกก็ได้นะผมสั้นและน่ารักดีนะ แต่หน้าน้องดูแบบผ่านสงครามความเศร้ามาเยอะ โอ้ไม่เหมาะเลยตู้นี้ไม่ควรเปิด <laughs> ใส่อะไรมาเนี่ยโอ้ไม่ควรเปิดครับถ้าจะเปิดจริงๆนะเนี่ยซาซาบีคุ้มสุดถ้าได้ตัวม่วงนี่ว้าวเลยอ่ะแล้วเจอกันนะครับ